ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมถาวรบอนสีนะครับมีบอนสีที่สวยครับราคาวันนี้เบาๆครับมาแบ่งปันนะครับตามหน้าไม้ครับมีราคาหลักสิบหลักร้อยนะครับนี่สวยๆเลยครับวันนี้ครับมีมาหลายกระถางอยู่นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 30นะครับวันอังคารนะครับเดือนเมษายนนะครับปี 2567 นะครับ ก็ รอบจัดส่งยังจัดส่งได้อยู่นะครับวันอังคารไปรษณีย์ยังเปิดทำการนะครับถ้าเกิดสั่งวันนี้สามารถจัดส่งได้เลยนะครับ ค่าจัดส่งเหมาเหมากี่ต้นกี่ถางก็ได้ครับราคา 50 บาทนะครับสำหรับ เหมาเหมานะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกในการโอนนะครับมีปลายทางสวิกนะครับก็คือเหมาเหมากี่ต้นกี่กระถางก็ได้ครับ70 บาทนะครับสำหรับ ปลายทางครับมีปลายทางครับ เรามาเริ่มจากกระถางแรกเลยครับนี่ เป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่ติดป้ายมานะครับเศรษฐีเงินล้านนะครับ อันนี้ราคาก็เบาๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับอยู่ในกระถาง6นะครับ ราคาเบาๆครับ ราคากระถางละ90 บาทเท่านั้นครับนี่ครับสวยๆเลยครับหน้าไม้สวยนะครับวันนี้ครับ90 บาทครับกระถางที่1นะครับอันนี้กระถางที่2นะครับนี่สนใจนะครับเศรษฐีเงินล้านนะครับนี่ ราคาวันนี้คลิปนี้เบามากนะครับ90 บาทนะครับอยู่ในกระถาง อันนี้กระถาง5กระถาง6นะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้อยู่ในกระถาง6นะครับ ได้มาในนามพรรัตนะนะครับเป็นบอนป้ายนะครับนี่สวยๆเลยครับคลิปนี้นะครับปล่อยที่ราคา100 บาทนะครับพรรัตนะนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับอยู่ในกระถาง6นะครับ นี่พรรัตนะนะครับราคา100 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับนี่สวยๆเลยครับเป็นมณีล้อมเพชรนะครับ หน้าไม้สวยครับอยู่ในกระถาง6นะครับนี่ราคาวันนี้คลิปนี้ครับเบาๆเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่ราคาแบบว่า สุดปังนะครับ ราคา90 บาทเท่านั้นครับนี่มี2กระถางครับหน้าไม้ผมสวยนะครับ นี่กระถางที่2นะครับนี่ ราคาคลิปนี้นะครับกระถาง6นะครับ ไม่ใช่กระถาง5กระถาง4นะครับ ราคา90 บาทเท่านั้นครับราคาก็เบาๆนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้ลักเอยนะครับนี่เป็นบอนป้ายที่สวยนะครับอยู่ในกระถาง5นะครับ นี่ราคาก็ไม่แพงนะครับอันนี้ขอราคา100 บาทครับป้ายสวยนะครับ นี่ครับมี2กระถางนะครับนี่กระถางที่2นะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับราคา100 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อันนี้เป็นบอนกาบนะครับมี แข้งนะครับ มีชื่อนะครับแต่ทีนี้ผมจำชื่อไม่ได้ครับ นี่ครับใครที่จำได้ก็สนใจก็เอาไปเลี้ยงนะครับนี่สวยๆเลยครับ ราคาก็เบาๆนะครับอันนี้ขอ80 บาทเท่านั้นครับราคาเบาๆครับ มาต่อทางนี้ครับนี่เมื่อกี้เศรษฐีเงินล้านอะไรไปนะครับ อันนี้ มหาเศรษฐีนะครับนี่อยู่ในกระถาง5นะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับมหาเศรษฐีนะครับ อันนี้ขอราคา80 บาทครับต่อหนึ่งกระถางครับมหาเศรษฐีนะครับ มาต่อมีมหาเศรษฐีแล้วก็ต้องมีนี่ครับร่ำรวยนะครับนี่สวยๆเลยครับ เป็นบอนคล้ายๆกันนะครับร่ำรวยนะครับอันนี้ขอราคา80 บาทเท่านั้นครับราคาเบาๆนะครับ อันนี้รัตนรุ่งเรืองนะครับนี่ เป็นบอนป้ายอีกอย่างนะครับรัตนรุ่งเรืองนะครับ อยู่ในกระถาง5นะครับนี่สวยๆเลยครับ อันนี้ราคา80 บาทเท่านั้นครับราคาเบาๆครับคลิปนี้ครับ อันนี้เป็นประสานกายนะครับเป็นตับหนุมานนะครับนี่เป็นบอนป้ายนะครับ นี่สวยๆเลยครับ หลอดใหม่ก็ติดป้ายนะครับไม่ได้เผือกนะครับมีป้ายเขียวมานะครับอันนี้ขอราคา90 บาทเท่านั้นครับราคาเบาๆครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้ก็เป็นบอนกาบนะครับนี่ เป็นบอนกาบนะครับ หน้าไม้ก็สวยนะครับอันนี้อยู่ในกระถาง5นะครับ นี่ราคา80 บาทครับ สวยๆเลยครับ อันนี้เป็นรัตนบารมีนะครับนี่สวยนะครับ อยู่ในกระถาง5นะครับนี่หลอดใหม่กำลังมานะครับรัตนบารมีนะครับ นี่เป็นไม้แลเขาอยู่นะครับ อันนี้ขอราคา90 บาทเท่านั้นครับราคาเบาๆครับวันนี้ครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรแดงอันดานะครับนี่หลอดใหม่กำลังกลางนะครับ อันนี้ขอ80 บาทนะครับแดงอันดานะครับอยู่ในกระถาง5นะครับ อันนี้เป็นปีมะโรงนะครับนี่สวยๆเลยครับกัดสีชมพูชมพูนะครับอันนี้ขอ80 บาทเท่านั้นครับราคาเบาๆนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้ก็เป็นบอนที่ป้ายนะครับนี่เป็นบัวสวรรค์นะครับอยู่ในกระถาง5นะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับ อันนี้ขอ90 บาทนะครับนี่ราคาเบาๆนะครับไม้ไม่ถึง100นะครับ หน้าไม้สวยนะครับนี่กระถางที่2ครับ กระถาง5นะครับเป็นบัวสวรรค์นะครับเป็นบอนป้ายครับ90 บาทเท่านั้นครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้กระถางที่3นะครับราคาก็เบาๆนะครับ90 บาทเท่านั้นครับ สวยๆนะครับวันนี้ครับราคาสุดปังครับ นี่อันนี้เป็นปักษานะครับนี่กัดสีสวยๆแล้วครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ90 บาทเท่านั้นครับนี่สวยๆนะครับปักษาอยู่ในกระถาง5นะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกแผงมาจาก อะไรนะ แผงมาจาก เจ้าจักรพรรดินะครับ อันนี้เป็นมงกุฎจักรพรรดินะครับนี่สวยๆครับป้ายสวยๆเลยครับ ราคา80 บาทนะครับนี่หลอดใหม่กำลังกลางครับคลิปนี้นะครับ เอามาต่อท่านี้ครับอันนี้ก็เป็นบอนป้ายอย่างครับนี่ สวยๆเลยครับ อันนี้เป็นเพชรเมืองนนท์นะครับ อยู่ในกระถาง5นะครับของผมกระถาง5ทั้งนั้นอัพกระถางแล้วครับอันนี้ขอ90 บาทครับเพชรเมืองนนท์ครับเป็นบอนป้ายนะครับ มาต่อท่านี้ครับอันนี้เป็นหนุมานนะครับนี่ สวยนะครับ ติดป้ายมาแล้วครับหนุมานนะครับหนุมานสืบมรรคานะครับ นี่สวยๆนะครับดูหน้าไม้นะครับอันนี้ขอ90 บาทเท่านั้นครับราคาเบาๆครับ มาต่อท่านี้ครับอันนี้เป็น มุกดาหารนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับอันนี้จะโดนมีใบตำหนินิดนึงนะครับขอคนรับได้นะครับมุกดาหารนะครับขอราคา80 บาทครับต่อหนึ่งกระถางครับอยู่ในกระถาง5นะครับกระถางที่1นะครับ มุกดาหารกระถางที่2นะครับสวยๆเลยครับราคานะครับตามในคลิปนะครับ เดี๋ยวแป๊บขยับมาให้โดนกันเลยครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้ได้มาในนามท้าวทศรสนะครับ นี่กัดสีด้วยป้ายด้วยนะครับนี่สวยๆเลยครับ อันนี้อยู่ในกระถาง6นะครับนี่ไซส์ใหญ่หน่อยครับ หน้าไม้สวยนะครับ เป็นท้าวทศรสนะครับ กัดสีด้วยป้ายด้วยครับหลอดใหม่ก็กำลังมาแล้วครับ อยู่ในกระถาง6นะครับ อันนี้ขอ90 บาทครับต่อหนึ่งกระถางครับกระถางที่1นะครับ อันนี้กระถางที่2นะครับนี่ท้าวทศรสนะครับ ราคากระถางละ90 บาทเท่านั้นครับราคาเบาๆครับเป็นบอนเก่าเรานะครับ นี่หน้าไม้สวยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับไม้นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะโดนกันนะเมื่อกี้โดนไปหน่อยแล้วครับ ต้องขออภัยด้วยครับช้านิดนึงนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นกระบี่ในร้อยนะครับนี่สวยๆเลยครับ เป็นบอนใบเหมือนใบห่อนะครับกระบี่ในร้อยนะครับอันนี้ขอราคา80 บาทเท่านั้นครับราคาเบาๆครับ อันนี้เป็นพัทยานะครับนี่อันนี้ขอ50 บาทครับอยู่ในกระถาง5นะครับ อันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณนะครับนี่อยู่ใน2ต้นนะครับ เศรษฐีสุพรรณนะครับกำลังเริ่มกัดสีแล้วนะครับต้องเอาไปอัดแดดแล้วอยู่ข้างนอกตู้นะครับของผมก็นอกตู้นะครับอันนี้50 บาทเท่านั้นครับราคาเบาๆนะครับ อันนี้เป็นหลวงราชเสน่หานะครับนี่ไม้ลงหัวนานแล้วครับ50 บาทครับราคาเบาๆนะครับ อันนี้เป็นบอนใบหอกนะครับนี่ครับสวยๆบอนใบหอกนะครับ เป็นเหมือนลูกไม้นะครับอันนี้2ต้นในกระถางครับอยู่ในกระถาง6ครับขอราคา80 บาทนะครับ อันนี้เป็นสาวนครชัยศรีนะครับหน้าแผงนะครับนี่ ติดป้ายมาอย่างเงี้ยขอราคา70 บาทเท่านั้นครับราคาเบาๆนะครับ อันนี้เป็นธาตุบางแก้วนะครับนี่พระธาตุบางแก้วนะครับอันนี้ขอราคา70 บาทเท่านั้นครับราคาเบาๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น เจ้าสาวนะครับนี่ติดป้ายมาอย่างนี้ครับขอราคา80 บาทนะครับ นี่ครับวันนี้ก็มีไม้ชมประมาณนี้แค่นี้นะครับถ้าสนใจก็ต้องขอต้อง สนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับแหมพูดผิดครับติดลิ้นจะรัวต้องขออภัยนะครับบางครั้งพูดอะไรขลุกขลักไปต้องขออภัยด้วยครับ พอดีพูดนานๆแบบติดลิ้นรัวนะครับพ่อค้าก็ติดลิ้นรัวต้องขออภัยนะครับ ก็วันนี้ก็มีไม้มาให้ชมประมาณแค่นี้นะครับวันนี้ถ้าเกิดพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ยังไงก็ช่วยกดติดตามช่องถาวรบอนสีด้วยครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ